สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย ได้โอกาสดีมื้อนี้เดินทางมาอยู่ วัดป่าสามัคคีหนองแก้ว ประวัติที่เป็นมาของวัดป่าสามัคคีหนองแก้วพ่อไสวกะ บ่รู้ดอกครับว่าเป็นมาจังไดแต่ว่า เป็นหยังคืออยากให้พ่อไสวเดินทางมา ที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วนี่นะครับเนาะคือครั้งแรกของพ่อไสวเดินทางมา เอาอย่าอันเอาให้ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไสวด้วยครับเด้อ ขอสำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ ขอความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาชมคลิปพ่อไสวพารวยแล้ว ก็ใส่นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปมองหัวไม่มือสี่ขึ้นนะครับเด้อ ขอคนละครั้งก็เป็นเพียงพอละครับขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไสวนะครับเนาะทั้งเก่าทั้งใหม่ที่เขามาชมคลิปพ่อไสวแล้วครับขอบคุณขอบคุญขอบคุณหลายๆครับที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามานะครับเนาะมีแต่ดีๆทั้งนั้นเข้ามาให้เป็นกำลังใจของพ่อไสวพารวย เอามาเราต่อครับเรื่องอ่าที่พ่อไสวเข้ามาเป็นอย่างคืออยากให้พ่อไสวเข้ามาบ่เป็น อัน อันนี้ครับมีอ่าตามที่พ่อไสวเคยเข้ามาครั้งแรกนะครับเนาะ กลับมาถ่ายทำเอากับพระพุทธรูปต่างๆซึ่งพระพุทธรูปต่างๆกับมีตัวเลขอยู่นำกัน หลายองค์นะครับหลาย หลายองค์ก็ว่าได้นะครับเนาะแต่ละองค์ก็มีตัวเลขสองตัวตัวหนึ่งสองตัว ไปเรื่อยนะครับจนฮอด พรหมสีหน้าแปดกร ครั้งแรกที่พ่อไสวเข้ามามาจับเอาอยู่ที่ได้ตัวเลขอยู่กับฝ่ามือของพระนารายณ์นะครับ ก็ จับเอาไปตัวเดียวคือห้านะครับห้าแล้วก็มาจับเอาอยู่ที่มาได้อยู่ที่พระพิฆเนศนะครับเนาะเป็นสามอยู่ที่ฝ่ามือคือกันครับแล้วก็ไปได้อยู่ที่ผ้าผูกเอวของพระคันธราชนะครับเนาะก็เป็นสามห้าแปดซึ่งงวดนั้นก็เข้าตรงๆครับ ต่อไปต่อมางวดที่สองพ่อไสวก็มาจับเอาเลขอยู่ กับ พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ เอาตัวเลขอยู่ที่พระคันธราชใส่กันนะครับเนาะก็ อยู่พระพิฆเนศพ่อไสวจับเป็นสองตัวคือเป็นสามกับเก้า แล้วก็ เลขแปดอยู่ผ้าผูกเอวของพระคันธราชนะครับเนาะ ก็ ใส่สามตัวเป็นคือเป็นสาม แปด เก้าแปดสามนะครับเนาะ สามเก้าแปดสามสามแปดเก้านะครับ กลับไปกลับมาเล็กน้อยตอนนั้นพ่อไสวก็ลงเลขเป็นหลายตัวอยู่ครับเพราะว่ากลับไปกลับมามันก็คือหลายเนาะครับเนาะ ก็มาออกทั้งบนทั้งล่างครับแปดสามสามแปดเก้าสามสามเก้านะครับเนาะ ก็หลังจากหันมาก็ มาจับเรื่อยๆครับเข้ามาตลอดครับ ก็อยู่ที่ที่อ่าพระพรหมสีหนาก็มาจับเอาเลขหนึ่งห้าศูนย์หรือหนึ่งสามศูนย์ก็เข้าสามตัวเลยครับงวดนั้นครับก็บางที่ อ่า ผู้ที่เขามาชมคลิปของพ่อไสวว่าไปจับเอาตัวเลขอยู่กับพระพุทธรูปพระพุทธรูปต่างๆ เพิ่นก็เขียนขึ้นมาไว้แล้วนะครับเนาะ ไปจับเอามามันก็เข้าครับ ว่าเพิ่นเขียนออกมาแล้วก็เลยบ่ได้บ่หัวซ่านะครับเนาะบอกง่ายๆว่าบ่หัวซ่าที่ตัวเลขจับมา แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็สร้างวิหารหลวงปู่ใหญ่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะคือเลขวิหารหลวงปู่ใหญ่เพิ่นก็ใส่เข้าไปอ่าหนึ่งห้าเก้า หนึ่งเก้าห้านะครับเนาะ พอสบายก็มาจับ อ่าไปทายเอาเลขที่วิหาร ซึ่งก็เข้าสิบเก้าครับ เข้าสิบเก้านะครับเนาะคืองวดนั้นก็ตรงกับโควิด เข้ามาโควิดสิบเก้าเข้ามากะว่าเข้าสิบเก้าเนี่ยเข้าเก้าหาเนี่ยเข้าหาหนึ่งเนี่ยครับ อ่าเข้ามาเรื่อยๆครับ อยู่ที่วัดป่าหนองแก้วนี่บ่เคยพลาดครับ แต่ว่าจับตัวเลขเป็นแค่สามตัวแต่บางครั้งเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นี่พอสวัยกะอ่าลงให้ไว้ให้แล้วนะครับลงให้กะบอกว่าให้ตัดไปเล่นตัดเลนสองตัวเอาเด้อครับเด้อแล้วพอสวัยก็มาเอาเลขกับพระพุทธรูปต่างๆเข้าใส่กัน แล้วก็บอกว่าให้ตัดเลนสองตัวเอาใส่เป็นสามตัวนะครับเนาะ ตัดเลนสองตัวเอาก็เข้ามาตลอดครับบ่เคยพลาดงวดที่แล้ว พลาดบ่งวดที่แล้วพลาดครับพลาดหยังครับ พลาดเพราะว่าพอสวัยบอกให้เอาเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ลงไปนะครับเนาะ เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ลงไปเพราะว่าอ่าบ่ได้มาเอาอยู่ตรงนี้ครับอ่ะแต่ว่าขั้น พ่อกระสวัยก็บอกอยู่นะครับเนาะว่าตัวนี้มันมีเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ก็จับใส่ให้ แล้วก็เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ก็คือเป็นหนึ่งเก้าห้าก็ลงให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้าห้าห้าเก้านะครับ อยู่ที่วัดป่าหนองแก้ว บางทีก็บ่ลงสองตัวนะครับเด้อแต่ว่าบอกให้ตัดเลนสองตัวเอานะครับเนาะ พอคันลงหลาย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 ก็ถือว่าพอสวัยนี่เอาเลขมาหลายแท้ นะสิหาบเงินเป็นหาบมาซื้อมันก็บ่พอดอกอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของ แต่ละคนนะครับเด้อ ผู้ใดอ่ามักก็ตามเนาะครับเนาะผู้ใดชอบก็ตามคันบ่ชอบก็ผ่านนะครับผ่านไปก็บ่เป็นหยังเบิ่งแล้วผ่านไปได้นะครับเด้ออ่าเขาเอาตาตัวเขามักเขาเอาตัวตัวเขาชอบนะครับเนาะอืม คันวาสนามีครับดวงมีวาสนามีบุญเฮาเกิด เฮาไปหยิบตัวใดจับตัวใดใส่กะเป็นบุญวาสนาเฮาก็ถือคือเก่าครับ ถ้าวาสนาบ่มีมันบอกปานใดก็บ่ถือครับ แม่นบังคับให้ซื้อปานใดก็บ่ซื้อนะครับเนาะดังเช่นเช่นที่ว่าผู้ที่อยู่ประเทศนอกครับเนาะ เพิ่นก็ ถามพ่อไสวว่าเลขออกตัวใดมักเลขตัวใดพ่อไสวก็บอกไป ก็ขยันขย่อให้เพิ่นซื้อนะครับเนาะเพิ่นก็ซื้อได้น้อยเดียว แต่บัดออกมาแล้วบัดออกหลายก็ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักคันซื้อเลขตัวนี้นี่ให้ซื้อเอาว่าซั่นว่าเพิ่นว่าครับ อ่าอันนี้ที่ไปที่มาของตัวเลขที่พ่อไสวไปเห็นมาที่สถานที่ต่างๆนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาย่างไปเอา อ่าเลขกับ อ่าพระพุทธรูปต่างๆ อ่าชุดแรกพ่อไสวสิเอาอยู่ที่พระทิพเนตรนะครับเด้อ พระทิพเนตรนี่สิมีเลขหลายตัวเลยครับ ขาตั้งเพิ่นเป็นหาได้นะครับ มองตีนเพิ่นเหยียบนะครับเนาะเป็นหาได้เป็นสองได้นะครับเนาะเป็นหาได้เป็นสองได้คือกันหมดครับอืม แล้วก็บาดนี้งวดที่แล้วพ่อไสวกะ บ่แม่จับใส่อยู่บ่ครับอ่าสามแต่ว่าบ่ได้เอาหาคือจังได๋บ่ก็จำบ่ได้คือกันเนาะครับเบิ่งคลิปเจ้าของบ่ได้ อ่ามื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ เอา สามตัวครับนะเอาสามตัวก็ให้ เอฟ ซี ไปตัดเลนเอานะครับเด้อไปสิเอาตัวใด สีภาพไปเบิ่งครับสีภาพเบิ่งก็สิเอาสองตัวไว้ชุดหนึ่งครับคือจากพระหน้าไร่พระหน้าไร่สีอยู่ฝ่ามือเพิ่นนะครับไปตามพ่อไสวไปครับบัดนี้ว่าเฮาสิเอาตัวใดขั้นแรกนี่เอาสองตัวก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าอยู่ฝ่ามือของพระนารายณ์พอดีครับ ฝ่ามือของเพิ่นพอดีนะครับเนาะก็สิตัดให้ได้สองตัวเอาเพราะว่าฝ่ามือของพระนารายณ์นี่ สิมีเลขอยู่ อ่า สองตัวเลยครับอืมเอานี่ให้เบิ่งครั้งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เบิ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับ เอา อันนี้ครับเนาะ เป็นเลขสองตัวเลขตัวนี้คล้ายๆเลขศูนย์กับเลขห้าครับ ครับ อ่าเลขตัวนี้เป็นเลขศูนย์กับเลขห้าเด้อ เอฟ ซี ครับ เห็นไหมครับเป็นเลขศูนย์กับเลขห้า อ่าพ่อไสวกสิตัดไว้ศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ อ่าเลขสองตัวนี้แหละนะครับเนาะก็เคยมาจับตรงนี้ก็ออก ห้าศูนย์ มาเทนึงเดียวครับ ก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะ งวดนี้เขาก็มาตามต่ออีกนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ตามต่ออีกเอาเลข ศูนย์ห้าใส่ครับ นะศูนย์ห้านะครับเนาะ ใส่จากสองตัวครับเป็นเลขล่างกับว่าอะไรเนาะครับเนาะหรือสิเป็นเลขบนก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะครับเด้อมัก สิว่าบังคับให้เลขล่างบ่แม่นนะครับแล้วแต่ เอฟ ซี สิมักว่าเอาบนหรือเอาล่างนะครับเนาะ อืมก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี เพราะมันเป็นไปได้เบิดครับทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้เบิดทุกอย่างครับ บ่มีอันใดว่าสิเป็นไปบ่ได้เป็นไปได้เบิดครับนะครับเนาะ เอาหลังจากได้สองตัวนี้แล้วสิไปจับเอาเลขสามตัวมาใส่กันบัดนี้ครับ เอาอยู่ใส่ครับ เอาอยู่ด้านหน้านะครับเด้อด้านหน้าของพระทิพเนตรนะครับเนาะไปตามไปครับ ครับ นี่ก็สิมาเอาเลขตัวนี้คือเป็น อยู่ฝ่ามือนะครับเด้อฝ่ามือเอาสิให้เบิ่งฝ่ามือก่อนนะครับเนาะอ่าฝ่ามือของพระพิฆเนศครับ ฝ่ามือของพระพิฆเนศนี่เป็นเลขสามนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นเลขสามครับ นะ อันนี้เลขสามคือสิเอาตัวนี้ไปใส่ อีกตัวหนึ่งครับตัวใส่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเลขสองตัวเขาก็ได้มาแล้วครับ ครับ เลขสองตัวเขาก็ได้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับบาทนี้เขาสิมาเอาสามตัวแต่ว่าสิให้ เอฟ ซี ไปตัดเด่นสองตัวด้วยครับเด้อ การแล้วซื้อบ่ทิมเลขของวิหารหลวงปู่ใหญ่อีกเช่นเคยครับสิพาไปถ่ายทำเอาเลขวิหารหลวงปู่ใหญ่ลงใส่ก็ให้ เอฟ ซี ตัดเป็นสองตัวอีกคือเก่านะครับเนาะ อ่านี่คือเลข ที่ อยู่ฝ่ามือตัวแรกสิเป็นชุดสามตัวนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเอาเลขตัวที่สองเอาอยู่ใส่ครับ เลขที่สอง เอาอยู่ตัวนี้ครับนี่ก็เป็นเลขเก้ากับเลขศูนย์คืองวดที่แล้วนี่ พ่อไสวกับบ่ได้เอาใส่ไห้นะครับเด้อเลขเก้ากับเลขศูนย์นี่ครับอยู่คู่กันพอดีครับ อยู่คู่กันพอดี แต่ว่ากลับไปเบิ่งลองเบิ่งนะครับเนาะค่าเอาใส่กันไว้เพราะว่าก็ลืมจำบ่ได้ว่าเป็น เจ้าของได้จับใส่ให้บ่นะครับเนาะ อืม เลขเก้านะครับใส่เลขเก้าเลขใส่เลขศูนย์นะครับ อันนี้พ่อสายตีเป็นเลขศูนย์นะครับเด้อนี่นี่ครับ กลมๆตัวนี้เป็นตีเป็นเลขเก้าครับนะครับเนาะ ตีเป็นเลขเก้า บาทนี้สิไปเอาอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งอยู่ใส อยู่ไกลอยู่ครับตัวหนึ่งครับกสิพายางไปเอานะครับเนาะไป เอฟ ซี ตามพ่อไสวไปครับ อ่าตัวนี้เป็นเลขแปดครับ อยู่ผ้าผูกเอวของพระคันธราชนะครับเนาะ ผ้าผูกเอวเพิ่นผูกลักษณะ อ่าเป็นระฆังความลงแล้วก็หูระฆัง หูล่างหูบน แต่ว่าเป็นเลขแปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ การที่มาจับใส่กันคือสิเอาเป็นนะครับเนาะ เก้าสามแปดครับหรือว่าแปดสามเก้าเด้อ เอฟ ซี เด้อ เพราะว่าได้เลขสามกับเลขเก้ามาแล้วครับเนาะเลขสองตัวก็เป็นศูนย์ห้าครับ เลขสามตัวก็ เป็นเก้าสามแปด แปดสามเก้านะครับ เอฟ ซี เอาอันนี้คืออยู่ที่ วัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะครับเนาะ พร้อมกับสิพาไปชมเลข ที่วิหารของหลวงปู่ใหญ่เป็นเลขที่ที่เพิ่นทำขึ้นมากะออกมา ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ออกสองตัว หลายชุดหลายงวดครับติดๆกันนะครับเนาะ แบบนี้ เอฟ ซี ครับบัดนี้ตามไปเบิ้งเลขที่วิหารหลวงของปู่ใหญ่ครับ นะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นวิหารหลวงปู่ใหญ่ที่เพิ่นสร้างแล้วเสร็จไป นะครับเนาะ ก็เลขที่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็เข้ามา ตลอดนะครับ เพิ่นเฮ็ดเข้ามา เพิ่นก็มาบวงสรวงทำพิธี ก็ได้บ้านเลขที่ไปตามๆกันหลังจากนั้นก็เข้ามาอีกครับเข้ามาตลอดนะครับเด้อบ่เคยพลาดนะครับ ไปบ้านสิพาเข้าไปเบิ่งเลขที่วิหารเพิ่นนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเด้ออ่าถึงพอสวัยก็เคยบอกว่า หนึ่งเก้าห้าทับหนึ่งนะครับเนาะ อ่าก็เคยเข้ามาแล้ว อ่า สิบเก้านะครับ สิบเก้าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอืมแล้วก็เก้าห้าก็ว่ามันเข้าที่หนึ่งที่ครับ นี่ นะครับเนาะอันนี้อันนี้เป็นด้านที่ว่า เฮาเดินทางมาจากทางด้านหน้าวัดที่ไปหลังวัดนะครับเด้อก็สิมีตัวหนังสือแบบนี้นะครับเนาะ ตัดเลนสองตัวนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าพอสวัยก็สิลงให้ ไว้ก็ไปให้ไปตัดเลนสองตัวเอาครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ อ่าผิดแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะเลขที่วิหารผิดแต้มหนึ่งอ่าแต่ว่าเลขพระ สังฆจายเข่าเก้าศูนย์อยู่เด้อครับเด้ออ่านะครับเนาะไปสีผ้าไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับอันนี้ ครับนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเลขที่วิหารนะครับเนาะอ่า เลขที่วิหารเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับไป อย่างชมเบิ่งนะครับเด้อ เอา เขาให้เบิ่งตรงๆเลยนะครับเนาะ ก็สิได้ อ่า เอาไปเสี่ยงดวงนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเสี่ยงดวงครับเนาะ เอา เห็ดแหงงามนะครับ เอฟ ซี ครับเอานี่คือเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะ เฮาเห็นทั้งสองด้านแล้วครับ เอฟ ซี เข้ามากะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับพ่อไสวพารวยเนี่ยนะครับเด้อขอสำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของ พ่อไสวพารวยนะครับเนาะ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยแล้วก็ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ